อ่ะไหนสเปคของหนูเป็นยังไงอยากได้แบบไหน
ผู้ชายเหรอสเปคที่อยากได้ใช่ไหม
อืม อืม
หนูก็อยากได้แบบตัวสูง
อ๋อความสูงไม่มีไม่มีผลกับแนวนอนอืม
ผิวขาว
อ๋อขาวบางทีก็สกปรกเขาไม่ได้
ตาคม
อ๋อตาคมก็โปรยเสน่ห์
นะ
โปรยเสน่ห์เก่งพวกตาคม
ไม่หรอ
อืม
แล้วก็แบบเป็นผู้นำ
อ๋อมึงแบบชอบแบบเผด็จการอ่าโอเค
อบอุ่นดูแลเราได้อย่างเงี้ยแม่
อ๋อไมโครเวฟชอบใช้ไมโครเวฟ
อยากไปไหนก็พาไป อยากกินอะไรก็ให้กิน
อ๋อมันก็พาคนอื่นไปทั้งไปไหนกินอะไรมันพาคนอื่นไปเหมือนกัน
แล้วก็แบบ
อ่า
ถือของให้เรา
อ๋อมันจะถือให้ครั้งเดียวตรงนั้นมึงถือเองหมดเลย อ่า
แกะของแกะกุ้งให้กินอย่างเงี้ย
มึงแกะให้ตัวแรกที่เหลือมึงแกะให้มันอืม
เปิดน้ำให้เราดื่ม
อ๋อมันเปิดได้สบายมากแต่ที่เหลือมึงทำเองหมดเลยนะ
เวลาเวลานอนก็หอมหน้าผาก
มันก็จะแค่หอมหน้าผากแล้วไม่ทำอะไรมึงต่อเลย
ก็ แม่ แล้วก็แบบว่าเวลาพูดเรากับเราเงี้ยก็แบบจ้าจ๋าจ้าจ๋าอย่างเงี้ยอยากได้อย่างเงี้ยแม่
กูฟันธง
ทำไม
ตื่นทำไม
แม่ อะไรเรา
ไปคุยแล้ว